ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ค่าย ส. สิมารีวิวเป็นครืนแขวนครับผม ครืนแขวนค่าย ส. ครับ เรามาเบิ่งภาพตอนกางแล้วเนาะครับเนาะ แล้วตอนเก็บเดี๋ยวสิมีวิธีบอกการเก็บได้เร็ว รวดเร็วและก็ง่ายครับ อันนี้ใช้สำหรับนกอีลุ้มนกกวักครับ ขนาดเอ็นนี่สิใส่เอ็นเบอร์ 120 ครับ เอ็นเบอร์ 120 สิมัดสามปมครับ มัดเป็นสามปม ไม่ บ่ซูมนะครับ ต่อสาย PE ครับ สิเป็นสาย PE เป็นห่วงทองเหลืองเนาะครับ ใช้ได้สำหรับนกกวัก สำหรับนกอีลุ้มครับ สบายครับงานนี้ คันไผอยากใช้กับไก่ป่าก็ทักมาก็ได้ครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนห่วงอีกเทื่อหนึ่งครับ ใส่ห่วงที่ใหญ่ขึ้นเนาะ แข็งแรงกว่าเก่าครับผม เชือกสายเมนนี่ใช้เป็นเชือกเย็บรองเท้าครับ แข็งแรงครับ สายเมนเนี่ยครับ เป็นเชือกเย็บรองเท้าครับ เรามาเบิ่งภาพรายละเอียดกันครับ แต่ละห่วงความสม่ำเสมอครับ สวยงามครับ เอ็นนี่บ่มีบิดครับ เวลาเจองานก็บ่มีตกครับ เอ็นบ่มีตกครับ ถือว่าเวลาติดจั่งซี้มันก็ดิ้นดิ้นดิ้นแฮงๆ เอ็นบ่ตกครับ ใครสนใจก็สั่งมาได้ครับ ติดต่อได้ครับ ค่าย ส. ครับ แอดไลน์มาก็ได้ครับ ไลน์เบอร์นี้เลยครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นไว้ในคลิปนะครับผม ครับ นี่ครับ ดูความตรงนะครับ สนใจก็สั่งมาได้ครับผม บ่แพงครับ บ่แพง งานมาตรฐานครับ ค่าย ส. ครับ แล้วก็สิไปเบิ่งงานเตรียมส่งลูกค้านะครับ ครับ นี่ครับงาน เอ็นสวยครับ เอ็นนี่เฮานี่สิก็เป็นเบอร์120เนาะ บ่แม่นสั่งมาเฮาสิมาใส่ตัดได้เลยนะครับต้องมา มีสูตรกรรมวิธีอีกเนาะครับ ว่าสิได้ เอ็นงามๆเนาะครับแต่ละม้วนแต่ละอันนี้เฮาบ่ได้เอามาใส่ ตัดเฮ็ดเลยครับ เฮาก็มามีกรรมวิธีของ แต่ละคนแต่ละค่ายอะครับ งามๆครับเนี่ยพวกนี้ก็ ว่าสิได้แต่ละม้วนแต่ละม้วนครับมันก็ สูตรไผสูตรมันเนาะครับเนาะ เบิ่งเอ็นครับ สนใจก็ทักมาได้ครับผม เอ็นก็ขายครับ ขายอุปกรณ์ก็มีขายครับผมขายซอไปอยากได้ลองไปเฮ็ดเองเบิ่งก็ ทักมาครับผม เอ็นทุกม้วนนี่ ต้องก้มครับบ่ก้มนี่ตัดทิ่มอย่างเดียวครับผม
เขาเหลือสีอ่ะ ปืน
ได้เรื่องได้ก็ใครสนใจก็ อยากได้สีหยังก็ทักมาเด้อครับ อีกจักหน่อยแล้วก็สิสั่ง ได้มาขายแล้วแหละครับผม ใส่ลายแล้วบริษัทเขา สิให้ออเดอร์แล้วครับ ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับเพลงจบแล้ว <laughs> สวัสดีครับผม